Student ครับนะครับ ก็มาลุยกันต่อแล้วนะครับสำหรับข้อถัดไป เรียงข้อไปเลยเอาจริงนะครับ เยอะมากที่สุดในโลกนะครับลูก อันนี้เป็น9สามัญปี55 9สามัญก็จะง่ายกว่าข้อสอบแพทนิดนึงก็จะเบาหัวขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากสักทีเดียวนะครับ อ่านโจทย์นิดนึงลูก L เป็นเส้นตรงที่มีสมการเป็นดังนี้ L2 เป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้ง วาดรูปก่อนแล้วกัน ฟิง คือมันมีเส้นโค้งนี้ก่อน นี่เส้นนี้ ชึบ และมีเส้น L2 เป็นเส้นสัมผัส นี่ L2 ยังไม่พอ L2 มันมีขนานกับ L2 ขนานกับ L1 ด้วย มันมี L1 ด้วยลูก L1 คือนี้ คือเส้นนี้ ปึ๊บ นี่เลย ถ้าใครจะจินตนาการรูปก็รูปนี้เลย เห็นไหมลูก คือ L1 โจทย์ให้สมการมา แล้วก็มันมี L2 เป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้งดังกล่าวนะครับ L1 กับ L2 ขนานกันลูก โจทย์ถามระยะห่างระหว่าง L1 กับ L2 มีค่าเท่าไหร่ วาดรูปก่อน เดี๋ยวมาคิดกัน ใจเย็นๆ ใจร่มๆ ไฟตก ไฟติ้ง อดทนและมุ่งมั่น สู้ๆ ลุย จุดนี้ไม่รู้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เด็กๆครับลูก ดูที่เส้นนี้ เส้นโค้งกับเส้นสัมผัสเนี้ย เจอเรื่องนี้ก็สมการเดียวเลยครับ m ผัดเท่ากับ m อะไรลูก m โค้ง m ผัดเท่ากับ m โค้ง ฟิง m ผัดเท่ากับ m โค้ง m เส้นสัมผัสมันรู้ได้ครับลูก คืออีเส้น L1 ที่มันให้มาเนี่ยมันให้มาเพื่อรู้ความชันนะคะลูก ความชัน L1 เขียนว่าความชัน L1 อะ ความชัน L1 สูตรคืออะไรลูก ลบ a ส่วน b เนี่ย L1 คือเส้นเนี้ย เส้นเนี้ย ความชันคือลบ a ส่วน b ก็คือลบ4ส่วนลบ3อันนี้คือสูตรในการหาความชันเส้นตรง ซึ่งต้องทราบได้แล้วนะ ลบ a ส่วน b นะคะลูก เพราะฉะนั้นเส้นตรง L1 ความชันเป็น4ส่วน3ซึ่ง L1 กับ L2 มันขนานกันลูก ขนานกันแสดงว่าความชันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นความชันเส้นสัมผัส L2 เนี่ย ก็เลยเป็น4ส่วน3ด้วย ฟิง เขียนตามคิดตามครับลูกสู้ๆนะคะ ยากอยู่ แต่สู้ๆ เพียงแค่รู้เราจะทำได้ลูก ยากอยู่สู้แทบตายนะคะทำได้นะคะ แถมเข้าใจนะคะลูก อ่ะ ลุย M โค้ง M เส้นโค้ง m เส้นโค้งหาโดยการ diff diff แล้ว diff แล้ว diff แล้ว แทนค่า x หนูดูลูกหนูแค่ diff สมการนี้ครับ ปิ้งช่วยครู diff diff ได้ 2x ลบ8ส่วน3ฟึบเห็นปะ diff ได้ 2x ลบ8ส่วน3ย้ายข้างไปรวม8ส่วน3ย้ายมารวมด้านนี้ครับ4ส่วน3ย้าย8ส่วน3มารวมกลายเป็น12ส่วน3ตัดกันได้4นะคะ ก็ย้าย2ไปหารได้ x เป็น2ค่า x ที่เราได้มาตรงนี้ลูกค่า x ที่เราแก้ได้มาจากตรงนี้มันก็คือค่า x ที่จุดสัมผัสตรงนี้ลูกคือเราจะรู้ทันทีว่า x ตัวนี้เป็นเลข2ลูกแต่เรายังไม่รู้ค่า y ซึ่งเดี๋ยวเราต้องแทนแล้วหาค่านะครับเพราะมันได้ใช้ เอาครับเขียนครับ สู้ๆ fighting เร็วๆคือเรื่องเส้นสัมผัสเนี่ยตั้งสมการรอไว้เลยลูก m ผัดเท่ากับ m โค้ง นะคะ m โค้งก็ดิฟสมการเส้นโค้งเอามาเท่ากัน อันนี้แก้ค่า x ได้เราก็ได้ x เป็น2แต่เรายังไม่รู้ค่า y ลูกเอามาแทนครับ นี่เลย y แทนตรงนี้ แทนตรงสมการนี้ลูกปิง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 เนี่ยสมการนี้ฟึบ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 ที่ครูขยับอยู่เนี่ย แทน x เป็น2ลงไป16ส่วน3บวก7ส่วน3อันนี้ก็เป็น4ตรงนี้รวมกันได้ลบ9ส่วน3ถูกต้องลูกได้ y เป็น1เรียบร้อยครับได้ x เป็น2 y เป็น1ทราบจุดแล้วเนี่ยจุดที่ครูให้ไรเนี่ยลูกฟิง ทราบจุดเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูคำถามนะครับลูก ข้อนี้เดี๋ยวก็ได้คำตอบแล้วลูก นะครับ สู้ๆไฟตก fighting อดทนมุ่งมั่นนะคะ ได้จุด แต่เขาถามระยะห่างระหว่าง L1 กับ L2 ลูกเขาถามว่าเส้นตรงที่ขนานห่างกันเท่าไหร่คุณครูเลือกใช้สูตรนี้ลูกคุณครูเลือกใช้ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นเนี่ยเส้นที่ครูลากเนี่ย d ตรงเนี้ย d ระยะ d ที่เราจะหานี่คือระยะที่เขาถามคือระยะห่าง จากจุด 2 1ไปยังเส้นตรงเส้นนี้ลูก 4x ลบ 3y บวก10เท่ากับ0ระยะจากจุดถึงเส้น <laughs> โอเคไหม เนี่ยแหละคือเขาไม่ค่อยชอบเรื่องนี้กันเพราะว่ามันต้องใช้เบสิกพื้นฐานสูงมากซึ่งหนูต้องจำสูตรได้ ระยะจากจุดถึงเส้น เห็นไหมครูก็เลยต้องขายของอีกครับอย่าลืมไปกดตามช่อง YouTube โอเคปะมันจะรู้สูตรหมดเลยโอเคปะเร็วๆๆระยะจากจุดถึงเส้นมันจะเรียนรู้เบสิกการใช้สูตรนะลูกระยะจากจุดถึงเส้นสูตรเป็นอย่างนี้ครับ absolute ส่วน root ครับ นี่เลย absolute ส่วน root ปิง Absolute ax 1บวก by 1บวก c หารด้วย root a กำลัง2บวก b กำลัง2นี่เลยนี่คือสูตรระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นเลยลูกนะครับไม่รู้ไม่ได้นะไม่รู้เคยใส่เลย เดี๋ยวมาดูการใช้สูตรกันนะครับสูตรมันไม่ได้แค่จำได้นะมันจะต้องใช้เป็นด้วยว่าใช้ยังไง ปิง ระยะจากจุดถึงเส้น จุด21ไปยังเส้นนี้ก็21เข้าไปแทนครับลูก4คูณ2ลบ3คูณ1บวก10เคปะแทน x ด้วย2แทน y ด้วย1ส่วนด้วย square root 4กำลัง2บวกลบ3กำลัง2เห็นไหมลูก แล้วคิดเลขมา ใช้เป็นไหมเนี่ยคือระยะจากจุด21ไปยังเส้นตรงนี้ก็เอา21เข้าไปแทนที่ x กับ y ลูก2แทน x 1แทน y อยู่ใน absolute ตัวนี้เห็นปะเกิดจาก2แทน x 1แทน y ส่วนข้างล่างคือ a กำลัง2บวก b กำลัง2 a คือสัมประสิทธิ์หน้า x 4 b คือสัมประสิทธิ์หน้า y คือลบ3ต้องจำตัวแปรแล้วก็คิดเลขธรรมดาแล้วลูก8ลบ3ได้5บวก10ก็15ข้างล่างคิดเลขได้5ครับตัดกันตอบ3ลูก เรียบร้อยครับได้คะแนนข้อนี้ไปอย่าง สบายสบาย เร็ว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 เดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปกันเลยสู้ๆไฟตก fighting อดทนมุ่งมั่นลูกตั้งใจ เร็ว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  ไป ลุยครับ ดูต่อครับ สู้ๆครับ มาดูนี้ชิป เอาล่ะ เอาล่ะและเอาล่ะ เอาล่ะอะไร ฟึบ นี่เลยลูกเป็นข้อสอบ9สามัญปี58โอเคปะ แอบตอบคำถามเด็กไปด้วยในระหว่างที่อัดสอนทุเรศไม่รู้มาขอโทษ มีฟังก์ชัน fx มาให้เยอะเลย3อัน มันเล่นที่นี่อีกแล้วเนี่ยมันเล่นเราตรงนี้อีกแล้วเนี่ย นี่เลยเนี่ย อันนี้คือการ diff ฟังก์ชัน compo เลยลูก compo เลยลูก <laughs> composite ลูก มันคือการ diff ฟังก์ชัน composite ก็ใส่ dash เข้าไป ใส่ dash ที่ฟังก์ชันตัวนอก ตัวในเขียนเหมือนเดิม แต่ต้องคูณกับ diff ฟังก์ชันตัวใน สู้ๆนะครับ ไฟตก fighting อดทนมุ่งมั่นตั้งใจ เดี๋ยวค่อยๆคิดต่อ f dash คิดจากชั้นในลูก f2 f2 ต้องเลือกแทน2ที่ฟังก์ชันนี้เพราะว่า2มันอยู่ในเคสที่มากกว่า1หนูแทน2ลงไปใน x ธรรมดาแล้วคิดเลขครับลูกเนี่ยแทน2มาที่นี่ลูก2ลบ1กำลัง2ก็1 1ลบ5ได้ลบ4ไม่ยากเลยข้อนี้ถือว่าไม่ยากสักนิดนะครับไม่ยากสักนิด สู้สู้สู้ซ่า เร็วๆแล้วคิดต่อ f diff คิดทีละลูก f diff ลบ4กับอะไรครับ f diff 2ครูขออนุญาตหา f diff ลบ4ก่อนลูก หา f diff ลบ4ครูต้องเลือกฟังก์ชัน f(x) เป็นอันนี้ครับลบ4มันถือว่าอยู่ในเคสบนสุดลูกเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ในการมา diff คือแค่เลือกฟังก์ชัน diff เฉยๆลูกหนูเลือกฟังก์ชันมาปั๊บหนูแค่ diff ครับลูก diff ก็ ตบกำลังลงมากำลังลดไป1แล้วก็ diff ไซส์ในตรง diff ไซส์ในด้วย ได้1 diff ลบ5ได้0คือเวลามีตัวเลขอะ diff ได้0อยู่เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันลูก เสร็จปั๊บแทนลบ4ลงไป2คูณลบ4บวก1ก็ลบ3ได้ลบ6ครับลูกก้อนนี้ ฟิงได้แล้วก้อนนี้เป็นลบ6เร็วเสร็จเป็น1ก้อนนะครับเหลืออีก1ก้อน ไม่ยากไม่ยากไม่ยากบอกเลยสู้ๆไปต่อ fighting ต่อไปครับ f diff 2โอเคปะ f diff 2ใช้ฟังก์ชันไหนลูก หา f diff 2 2อยู่ในเคสที่มากกว่า1เพราะฉะนั้น หนูต้องเลือกฟังก์ชันล่างสุดครับลูกเลือกให้ถูกฟังก์ชันนะคะ หลายคนถามแล้วฟังก์ชันกลางมันให้มาทำไมวะ อย่าอยากรู้ลูกครูก็ไม่รู้เหมือนกันลูก diff ครับ ตบกำลังลงมากำลังลดเป็น1แล้วก็ diff ไซใน สรุปร้องได้แต่เพลงนะครับแต่ทำไม่เป็นนะครับลูก f diff 2ก็แทน2ลงไปลูก2คูณ1แทน x ด้วย2อะคุณ อันนี้ได้มีค่าเป็น2เอาไปแทน2ตอบเรียบร้อยครับผลคูณตัวนี้ตอบอะไรครับลบ12ลูกตอบ choice ข้อ1นะครับอย่างสบายๆชิวๆและกิ้วๆนะครับลูกเสร็จเรียบร้อยง่ายป่ะง่ายป่ะ โคตรง่ายนะครับบอกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปนะครับค่อยๆเขียนลูกด่วนๆสู้ๆไฟโต fighting อดทนมุ่งมั่นตั้งใจ เร็วๆด่วนๆเลยด่วนๆเลยด่วนๆเลยเดี๋ยวเราจะไปดูข้อถัดไปกันครับ let's go ชึบ มาดูข้อนี้ แต่ละข้อก็ยากง่ายต่างกันนะคะลูกซึ่งส่วนใหญ่ก็จะยาก <laughs> ไม่รู้ดู PAT 1ตุลาปี59เข้าสู่ PAT 1แล้วหน้าเริ่มเครียดแล้วเห็นไหม <laughs> เริ่มยากแล้วบอกเลย อ่าน ให้ f diff มา ถามว่าให้มาทำไมไม่รู้ <laughs> เอามาคิดลูก อย่ารีรอ f diff ให้มา diff ต่อหา f ผามพาม <laughs> ตลกมึง f diff diff ลูก 2ax บวก b นี่คือ f ผามพาม เอามาคิดทีละเงื่อนงำเงื่อนไข สมมติครูคิดเงื่อนไขนี้ปิ้ง f ผามพาม1ก็แทนผามพามเนี่ยแทนมาในผามพามเนี่ยแทน x ด้วย1ลูก 2a บวก b f diff diff 1ก็แทน1มาที่นี่ลูกเก็ตป่ะ เท่ากับ3 f diff 1ก็แทน1ไปที่ f diff ปิ้ง a บวก b เคลียร์สมการ 3a บวก 3b เท่ากับ 2a บวก b ย้ายข้าง ย้ายไปลบ a ถูกต้องบวก 2b เท่ากับ0ลูก ติดไว้ก่อนเป็นสมการที่1ครับสู้ๆลูกเดี๋ยวเราต้องหาอีกสมการ นะครับจะได้แก้ตัวแปรได้นะครับสู้ๆไฟโตไฟติ้งลูก อดทนและมุ่งมั่น โหดอยู่นะข้อนี้ เห็นข้อ8คะแนนแบบเห็นข้อ8คะแนนของแพท1เตรียมรับสภาพไว้เลยลูกโหดอยู่ค่อยๆคิดทีละจุด แต่หลายคนที่จะมั่นใจว่าหนูเข้าใจแล้วล่ะนะคะลุยมาถึงขั้นนี้แล้วอะนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคกับมันมากขึ้นแล้ว ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้มันจะรู้สึกสนุกกับมันใจเย็น ลุยอันนี้ ครูจะ integrate fx แต่ครูก็ต้องมี fx ลูก ก็หา fx ก่อนจาก f diff ได้ ax กำลังสองบวก bx หนูต้อง integrate หา fx ก่อน ฟิง ต้องหา fx จากตรงนี้ก่อนลูกเพราะมันมี f diff หนูจะหา fx หนูก็ต้อง integrate ถูกต้อง ax กำลัง3ส่วน3 บวก bx กำลัง2ส่วน2บวก c ถูกต้อง เขียนเลย นี่คือเรา อินที่อะไรลูก integrate สู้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  fighting นะครับลูก เหนื่อยนิดนะลูก เร็วแล้ว เดี๋ยวเรามาแทนสมการนี้ integrate 1ถึง2ของ fx ก็แทน fx ลงมานี่คือ fx ลูก ฟึบ นี่คือ fx เลย integrate ตัวนี้มีค่าเป็น18สู้ๆเหนื่อยนิดนะครับแต่ก็พยายามนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับมันก็อยู่ตรงนั้นละลูกไปต่อเร็วลุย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  integrate ลูก integrate x กำลัง3มันจะถูกเพิ่มเป็น4ส่วน4 4ส่วน4แต่มันมีส่วน3อยู่แล้วเลยย้ำกลายเป็นส่วน12ลูก อันนี้ integrate x กำลัง2ถูกเพิ่มเป็น3ส่วน3แต่มันมีหาร2แล้วเป็นส่วน6 integrate c ตัวนี้ได้ c คูณ x แล้วต้องแทน2กับ1เพื่อจะลบกันลูก สู้ๆ fighting ลูกอดทนมุ่งมั่นด้วย พยายามนะครับ เร็ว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 ปิง ปิง ปังนะครับลูก วงเล็บแรกที่คุณครูเขียนไว้คือให้แทน2ลงไปที่ยวงนี้ลูกแทน2ไปที่ x ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โห16 16ส่วน 12a แทน x ด้วย2ก็จะกลายเป็น8ส่วน6 b แทน x ด้วย2ก็ 2c แล้วก็แทน x ด้วย1ลูก1ส่วน 12a 1ส่วน 6b แล้วก็บวก c ลูก สู้ๆอย่าคิดผิดแล้วกัน <laughs> นี่เตือนตัวเองลูกกลัวคิดเลขผิดนะครับลูกคิดเลขผิดนี่ไม่เจอช้อยนะไม่มีช้อยลูก คิดเลขผิดไม่มีใครเตือนได้ด้วยเนี่ยบอกเลย สู้ๆ เดี๋ยวคิดแลกกันใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ speed ในการคิดเลยนะครับรีบเขียนสู้ๆด้วย อดทนมุ่งมั่น มีอะไรตัดกันได้ตัดกันเลยลูก 16a 16ส่วน12ลบ1ส่วน12กลายเป็น15ส่วน 12a ค่อยๆเคลียร์เลข8ส่วน 6b ลบ1ส่วน 6b กลายเป็น7ส่วน 6 b 2c ลบ c กลายเป็นบวก c เท่ากับ18โอ้โห นี่อีกสมการแล้วลูกนะได้มาอีกสมการแล้วเนี่ย ตื่นเต้นไหมลูก <laughs> ตื่นเต้นมาก อันนี้เคลียร์เป็นสมการก่อนแล้วกันสมการที่2ลูก สู้ๆอย่าผิดนะครับลูกอันนี้เตือนตัวเอง คืนคิดเลขผิดมาไม่เจอคำตอบนะกรี๊ดเลยลูก นี่คือสมการที่2นะครับต้องมีสมการลูกเพราะมันมี3ตัวแปรนะครับมี a b c อย่างที่บอกโคตรโหดคนออกข้อสอบนี้ไม่ปราณีเลยลูกบอกเลย คิดต่อ เส้นนี้เส้นตรงนี้ขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่ x เป็น1เห็นคำพูดนี้ไม่ต้องรีรอเลยลูกนึกถึงอะไรเลย m ผัด เท่ากับอะไรลูก m โค้ง เห็นคำพูดนี้ไม่ต้องรีรอนึกถึงคำพูดนี้เลยลูก m ผัดเท่ากับ m โค้ง เส้นตรงนี้ ขนานกับเส้นสัมผัสแสดงว่าอีความชันเส้นสัมผัสเนี่ยก็หาได้จากความชันเส้นนี้ลูก เพราะมันบอกว่าเส้นนี้ขนานกันมาขนานแสดงว่าความชันเท่ากันความชันเส้นนั้นคือลบ a ส่วน b ก็คือ ลบ6ส่วนลบ1ก็ได้6นั่นเอง ส่วนความชันเส้นโค้งคือ f diff f diff แต่ไม่ใช่ diff อย่างเดียวความชันเส้นโค้งต้อง diff แล้วแทนค่า x มันบอกมาไงเนี่ยสัมผัสกันที่ x เป็น1ก็ f diff 1ลูก แสดงว่ารู้ว่า f diff 1เท่ากับ6เอาครับเขียนครับสู้ๆครับ เดี๋ยวจะแก้ตัวแปรได้แล้วลูกนะครับใจเย็นๆใจร่มๆไฟตกไฟติ้งอดทนและมุ่งเลยลูกมุ่งมั่น เร็วๆตั้งใจ แทนในไหนมองออกไหม f diff 1ต้อง6ก็แทนในนี้ไงสมการ f diff ไงลูกอยู่ข้างบนสุดเห็นปะ f diff 1เนี่ยแทนลงไปเนี่ย f diff 1ก็แทน x เป็น1ลงไปลูก ก็จะกลายเป็นเนี้ยแทน x เป็น1 a บวก b ลูก f diff 1คือแทนลงไปได้ a บวก b เท่ากับ เท่ากับ6นี่เลยเป็นสมการที่อะไรลูก3แค่นั้นครับแล้วหนูก็เอา1 2และ3แก้ a b c นะครับลูก1 2 3แก้ a b c เนี่ยคือความยากของ calculus จริงๆแล้วมันยากอยู่2 step เลย1คือ step การคิดข้อมูลโจทย์2คือ step การคิดเลขแก้สมการ คิดผิดก็คือผิด โอเคปะทิ้งไว้กลางทางไม่ได้ด้วยนานมากกว่าจะเสร็จหนึ่งข้อ เดี๋ยวช่วยครูแก้สมการกันลูก สู้ๆเดี๋ยวเคลียร์ขอเคลียร์ตรงนี้เอาล็อกแรกแล้วกันมาแก้สมการกัน เดี๋ยวมานั่งแก้กันลูก ถ้าไม่สะดวกนั่งแก้ก็อะไรลูกยืนแก้โอเคไหมลูก ปัญญาอ่อนไหมใช่ครับลูก หมายถึงใครลูกครูนี่เองนะครับลูกขอย้ายนิดนึง ย้ายนิดนึงย้ายนิดนึงในสมการที่3มาไปติดเพราะมันแก้กันได้เนี่ย สมการที่2ค้างไว้ เอาอันนี้ลบกันลูก3ลบ1ก็แก้ได้แล้วเนี่ย a ลบ a ควายจริงเอา1ลบ3ดีกว่าโทษโทษโทษเอาเขียนใหม่เขียนใหม่ โทษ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  อันนี้เขียนเป็นสลับให้เหมือนกันซะ a บวก b เท่ากับ6เอา1ลบ3ดีกว่า a ลบ a เขียนป่ะ 2b ลบ b กลายเป็น b 1ลบ3ก็0ลบ6ได้ลบ6ได้ b แล้วลบ6แทนลงไปลูก a บวก b ได้6แสดงว่า a ได้12ได้แล้วได้ b แล้วได้ a แล้วเอา a กับ b แทนในสมการนี้2เนี่ย แทนเร็ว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 15แทน a ด้วย12ไงลูก12ตัด12เหลือ15แทน b ด้วยลบ6ตัดกันเหลือลบ7งงไหม บวก c เท่ากับ18ด้านซ้ายได้8บวก c คิดเลขเองนะครับขั้นตอนการคิดเลขพยายามคิดเองลูก c ได้10ลูก นะครับจะเสร็จแล้วครับเนี่ยหนูได้ A B C เรียบร้อย สุดมากเลยคนออกข้อสอบข้อนี้ นะครับลูก เอา A B C เข้ามาแทนในนี้ เพื่อจะได้ fx เพื่อคิดสิ่งที่โจทย์ถามลูก โจทย์ถาม f 2ไงคะ หนูต้องได้ fx ก่อน a แทนด้วย12ลงไปนะครับ12ตัด3เหลือ4 b แทนด้วยลบ6ลงไป2ตัดลบ6เหลือลบ3 c แทนด้วย10ลงมา แล้วโจทย์ถาม f 2คิดเลข8 4 32 4 3 12อันนี้ลบกันเหลือ20บวก10เข้าไปข้อนี้ตอบอะไรครับ หัวครูบังครับลูก3อะไรลูก30นะครับลูก30 30 30 30เสร็จแล้วล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูข้อถัดไปที่คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ